พรส่งท้าย จิตตนครได้ถึงกาลอวสานลงแล้วแต่นครสามีกับคณะผู้ติดตามได้อพยพออกไปสู่แดนเกษมสวัสดีได้ โดยได้เคลื่อนขึ้นเหนือภูเขาแห่งชราและมรณะออกไปสู่สุคติคติที่ดี จึงไม่ถูกภูเขาบดโลกนั้นบดขยี้อยู่ภายใต้ให้จมลงไปสู่ทุคติ ด้วยอานุภาพแห่งบุญกิริยาไตรสรณคมและโดยเฉพาะโสดาปฏิยังคะทั้งสี่ อันเป็นอาภรณ์พิเศษแห่งนครสามีที่ได้มาพร้อมกับธรรมจักษุ เรื่องจิตตนครจึงเป็นอันถึงอวสาน ความคิดผูกเรื่องนี้ขึ้น ได้เกิดจากพระพุทธภาษิตในธรรมบทข้อหนึ่งว่า พึงกั้นจิตอันมีอุปมาด้วยนคร อันที่จริงความหมายแห่งพระธรรมข้อนี้ น่าจะมีเพียงว่าพึงกั้นคือทำเครื่องป้องกันนครจากข้าศึกฉันใด ก็พึงกั้นจิตจากข้าศึกคือกิเลสมารฉันนั้น แต่ก็ยังชวนให้คิดวางโครงเล่าเรื่องจิตตนครโดยอุปมา คือคิดขยายอุปมานั้นออกไปเป็นเรื่องจิตตนครขึ้น ทั้งได้อาศัยพระพุทธภาษิตในสลายตนะวรรค สังยุตตนิกายอีกแห่งหนึ่งที่ผูกอุปมาถึงนครชายแดนแห่งหนึ่ง มีปราการและเสาระเนียดอันมั่นคงมีทวารหก มีนายทวารบาลเป็นผู้ฉลาด ห้ามคนที่ไม่รู้จักมิให้เข้าไป อนุญาตให้แต่คนที่รู้จักเข้าไป ได้มีทูตด่วนคู่หนึ่งมาจากทิศทั้งสี่ถามนายทวารบาลนั้นว่า นครสามีเจ้าแห่งนครนี้นั่งอยู่ที่ไหน นายทวารบาลตอบว่า นครสามีนั่งอยู่ที่ทางสี่แพร่งกลางเมือง ทูตด่วนคู่นั้นจึงมอบยถาภูตพจน์ คำตอบตามที่เป็นจริง แก่นครสามี ปฏิบัติตามมรรคทางที่มาแล้ว และได้มีพระพุทธภาษิตไขความไว้ต่อไปว่า นครเป็นชื่อของกายนี้ คำว่าทวารหก เป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่า นายทวารบาลเป็นชื่อของสติ คำว่าคู่แห่งทูตด่วนเป็นชื่อแห่งสมถะและวิปัสสนา คำว่านครสามี เป็นชื่อแห่งมหาภูตะคือธาตุทั้งสี่ คำว่ายถาภูตพจน์ คำตามที่เป็นจริงเป็นชื่อแห่งนิพพาน คำว่ามรรคตามที่มาแล้วเป็นชื่อแห่งมรรคมีองค์แปด เรื่องจิตตนครจึงได้ถูกผูกขึ้นตามโครงอุปมาดังกล่าวบรรจุธรรมทั้งปวงลงโดยบุคลาธิสถานและแสดงออกมาตามจังหวะของเรื่องตั้งแต่ต้นจนอวสาน มีความประสงค์เพื่อจะชักจูงใจผู้ประสงค์ธรรมในรูปและรสที่แปลก มาฟังมาอ่านแล้วไขความธรรมน้อมเข้ามาสู่ตน เฉพาะเรื่องจิตตนครทั้งหมดก็เป็นเรื่องกายและจิตนี้เอง และทุกคนจะต้องพบภูเขาแห่งชราและมรณะ ที่กลิ้งมาบดชีวิตฉะนั้น ไฉนจะไม่แสวงหาที่พึ่งดังเช่นนครสามีในเรื่อง และไฉนจึงจะยอมอยู่ใต้ ให้ภูเขาแห่งชราและมรณะนั้นมาบดขยี้เอาข้างเดียว ไฉนจึงจะไม่ปีนขึ้นอยู่เหนือภูเขาแห่งชราและมรณะนั้นบ้าง พระพุทธสารได้บอกวิธีปฏิบัติเพื่อขึ้นอยู่เหนือไว้แล้ว เมื่อเพ่งพินิจเรื่องจิตตนครจนถึงอวสานจะพบวิธีปฏิบัติอยู่เหนือสมุทัยกับพรรคพวก ตลอดถึงภูเขาแห่งชราและมัจจุดังกล่าวทุกอย่าง เรื่องจิตตนครจึงอาจเป็นประโยชน์แก่ผู้จำนงและค้นหาประโยชน์ได้ตามสมควร และบางประการอาจจะรู้สึกว่าเป็นบุคลาธิสถานจัดไปบ้าง เช่น เรื่องพระบรมครูยังประทับอยู่และเสด็จมาโปรดนครสามีในขณะมรรคจิต ผลจิต แต่ก็ผูกขึ้นให้เห็นจริงตามพระพุทธดำรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ซึ่งตรัสเป็นทำนองบุคลาธิสถาน จึงผูกเป็นบุคคลขึ้นให้เห็นได้ คิดว่าเหมือนอย่างการสร้างพระพุทธรูปขึ้นไว้บูชาก็แล้วกัน เพราะว่าคนทั่วไปอยากเห็นเหมือนอย่างเห็นด้วยตา เมื่อทำให้เห็นดังนั้นได้ก็จะซาบซึ้งเข้าไปถึงใจได้ดีกว่าแสดงเป็นนามธรรมล้วนๆ